สุริยอจงอยู่ยาว สุริยอจงอยู่ยาว จงรีบเอ่ยคำขานไข
อันสติอยู่กับตัว อันสติอยู่กับตัวไม่แช่ความชั่วเพื่อนชาย พูดไปสองไพเบียพูดไปสองไพเบียนิ่งเสียไม่ปราศัย
อะไรวะ ไอ้สุริยอ ตอบไม่ตรงคำถามเลย
หมอนลอยหน้ามาว่ายหน้าไปถอยหมอน
เฮ้ยหยุด เสือก
อยากร้องอ่ะ
กูถามพระเอกมึงเป็นโจ๊กมึงจะร้องเหรอ
ก็อยากร้องได้กับเขามั้ง
มึงร้องได้เหรอ
อ้าวร้องได้สิลิเกอะ
อ้าวได้ถ้ามึงอยากร้องเดี๋ยวกูชี้คนไหนมึงร้องต่อกูมาถ้าร้องไม่ได้มึงหัวขาดได้ร้อง
ให้ร้องเลยนะ
มาเมียมา
เอาได้ดิ
ได้มึงอยากร้องใช่ไหม ชี้ใครคนนั้นร้องนะ พี่ท่า
เหตุการณ์ภายนอกสงบดีภายในที่มีมากมาย น้ำตาใครมดใครจะอดได้เล่าน้ำตาใครมดใครจะอดได้เล่าว่าทานไปเก่าลุกขึ้นมาใหม่
สุริโย
อันสติอยู่กับตัวไม่แช่ความชั่วเพื่อนชาย
คนละตั้งท่าเลย
พูดไปสองไพเบียพูดไปสองไพเบียนิ่งเสียไม่ปราศัย
ไอ้เจ้า
ไม้ขัดแตกแหกดูรูแตกถ้ารูไม่แตกก็ต้องแหกไม้หมอนลอยหน้ามาว่ายหน้าไปถอยหมอนถ้าไม่ถอยหมอนแล้วจะถอยอะไร
มึง ไอ้พิธาไอ้พิธา
อ่านไอ้
มดใครจะอดได้เล่าว่าทานไปเก่าลุกขึ้นมา
ลำเลย
ไอ้เจ้า
ใหม่
ไม้ขัดแตกแหกดูรูแตกถ้ารูไม่แตกก็ต้องแหกไม้
ไอ้เจ้า
หมอนลอยหน้ามาว่ายหน้าไปถอยหมอนนี่ทำไมถอยหมอนแล้วทำอะไร
ไอ้เจ้า
ไม้ขัดแตกแหกดูรูแตกถ้ารูไม่แตกก็ต้องแหกไม้หมอนลอยหน้ามาว่ายหน้าไปถอยหมอนถ้าไม่ถอยหมอนแล้วจะถอยอะไร
ไอ้เจ้า ไอ้เด็ก
น้ำหยดลงหินแลบลิ้นเลียหินทำไมเลียหินก็ต้องเลียให้น้ำหยดลงหินแลบลิ้นเลียหินทำไมเลียหินก็ต้องเลียให้น้ำหยดลงหินแลบลิ้นเลียหินทำไมเลียหินก็ต้องเลียให้
มึง มึง
น้ำหยดลงหินแลบลิ้นเลียหินทำไมเลียหินก็ต้องเลียให้
ไอ้พิธา
ตามใจหมดใครจะอดได้เล่าเพราะทานไปเก่าลุกขึ้นมาใหม่
ไอ้เจ้า
ไม้ขัดแตกแหกดูรูแตกถ้ารูไม่แตกก็ต้องแหกไม้
ตามใจหมดใครจะอดได้เล่าเพราะทานไปเก่าลุกขึ้นมาใหม่
ไอ้เจ้า
โอ้ยไม้ขัดแตกแหกดูรูแตกถ้ารูไม่แตกก็ต้องแหกไม้
ไอ้พิธา
ตามใจหมดใครจะอดได้เล่าเพราะทานไปเก่าลุกขึ้นมาใหม่
โอ้โหแม่เว้ย
ไม้ขัดแตกแหกดูรูแตกถ้ารูไม่แตกก็ต้องแหกไม้
ไอ้พิธา
ไม้ขัดตูแตกกิน
อะไร
จับตูดทำไมล่ะ
แล้วมึงเอาไม้กูไปขัดตูดไหมล่ะ
เห็นมึงควงเต็มที่แล้ววันนี้
เครื่องกำลังเดินแล้ว
มาลพบุรีไม่ได้โชว์ศักยภาพน่าดูเลย
อ้าวใครจะไปเหมือนพระองค์นะ